หอมฉุยด้วยแมวแม่เนี่ยโอ้โห โอ้ย ป้าป้าจะปลุกลูกปลุกจับดาวจุง
Oh. <laughs>
อาโจโลเดียป้าป้าเอโอโฟกัสอามัวอานูเด โจโล ป้าป้า โอเค bonjour papa bonjour papa coucou coucou.
หยาบสักนิดหนึ่งพูดกับอีซกมกนี่มันต้องพูดแบบเนี้ย อีนี่ว่าแม่นซกมกธรรมดาน้ำบ่อาบผมบ่หวีหีบ่ล้างแขวเลี้ยงเออเฮอตื่นขึ้นมาไอ้พวยอีเถิกไอ้พวยอีเถิก ผมบ่หวีหีบ่ล้างเบิ่งความซกมกของมันแน่ โสโครกคือหยังนี่ อันนี้ข้อยบ่ได้ดูถูกดอกแต่ว่าข้อยคิดว่าหมู่เจ้าก็บ่เบิ่งแตกต่างกันกับข้อยดอกพี่น้องค่ะอีหลีแขวเลี้ยงเออเฮอเยอะเวลา <laughs> ยี่แม่โอ้ยอีผาอยากมึงเอ้ยซั่นดอกข้อยว่า ผม
มองตากันก็น้ำแตก
บ่หวีหีบ่ล้างเบิ่งความซกมกของมันแน่ โสโครกคือหยัง ผมบ่หวีหีบ่ล้างเบิ่งความซกมกของมันแน่ โสโครกคือหยัง
นี่เหยียดแหมมเหยียดแหมม